ฮัลโหล โอ้น็อต
ฮัลโหล มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่หน้าร้านแล้วเพื่อน
เออ กูอยู่StarCutz แล้ว รีบๆมาเลย เออ แค่นี้แหละ
StarCutz สาขา
บรรยากาศเขาโคตรดีทำแสงสีเขาให้จัดมันตัดผมอยู่ในคลับที่StarCutz only ความเฟี้ยวการันตีทำงานดีตามถนัดให้อยากหล่ออยากสักแล้วคุณต้องมาที่นี่
บริการอย่างดีการันตีทุกระดับ StarCutz แล้วจัดหนักให้แบบว่า luxury ดูหน้าเหมือนจะง่วงใกล้ล่วงกำลังจะหลับกาแฟสักแก้วไหมครับที่ StarCutz Coffee
ว่าไปตามราคาแต่ธรรมดาเราไม่ทำพรีเมียมอย่างดีเราจัดแบบ 3 in 1 เรามีถึง 3 อย่างที่อยู่ในร้านเดียวกัน StarCutz คุณมาดีคุณรู้จักกันหรือยัง Old school tattoo artist classic minimal และสไตล์แก๊งริฟอ่ะลอง set uppercut แม่งเราสะบัดกว่าที่คิดพร้อมเซ็ตสุดประหยัดเขาจัดหนักนาทีนี้
โว้ yeah bro โอ้ baby เธออยากสักที่แขนหรืออยากสักที่ขาหรืออยากสักที่เอว มีทั้ง coffee ที่ทุกคนสรรหาตามใจดังปรารถนาให้ทุกคนมานี่เร็ว คุณไม่ต้องไป worry มาตรฐานเราคงที่บริการทุกระดับเต็มที่ไม่มี fail จัดหนักแบบเต็มเครื่องรับรองว่ารู้เรื่องเชื่อกูได้เลยเพื่อนให้มึงมาที่นี่เร็วว้าว
บรรยากาศเขาโคตรดีทำแสงสีเขาให้จัดมันตัดผมอยู่ในคลับที่StarCutz only ความเฟี้ยวการันตีทำงานดีตามถนัดให้อยากหล่ออยากสักแล้วคุณต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่บริการอย่างดีการันตีทุกระดับ StarCutz แล้วจัดหนักให้แบบว่า luxury ดูหน้าเหมือนจะง่วงใกล้ล่วงกำลังจะหลับกาแฟสักแก้วไหมครับที่ StarCutz Coffee